สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะอ่ะ วันนี้ค่ำนี้นะครับ พี่น้องก็บุกครัวเนาะ นะ ดูนะฮะแม่แม่บ้านเออแม่ทัพนะฮะ ถ้าว่าแม่บ้านเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเถียงเนาะ นะเดี๋ยวเพิ่นจะ ไม่ทำ อาหารให้ทานเนาะวันนี้แม่ทำอะไรทานจ๊ะ
แกงปลานิล
โอ้ นะครับ พี่น้อง ปลานิลที่พ่อไปหาอยู่บนเขาเมื่อคืนนั่นเหรอ
โอ้ย ปลานิลที่เลยอยู่ตรงเขาเห็น
โอ้ <laughs> นะครับพี่น้องก็เป็นแกงปลานิลเนาะทุกท่าน
ซื้อเมื่อเช้านี่
อ๋อ อันนี้ซื้อบ่โอ้นึกว่าพ่อไปหาอยู่บนเขาไม่ใช่เนาะ
เจ้าไปหาได้เพื่อหอนเนื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ เอฟ ซี เนาะ โอ้นู่นนู่นที่ผมไปหาอยู่บนเขานะฮะทุกท่าน นะก็เป็น หนูนะฮะ ก็จะ ออมหนูด้วยนะฮะ นี่ เอ้าทำทีเดียวหมดเลยวะ
ไม่
โอ้ ไปหาทั้งคืนทำทีเดียวหมดเลย <laughs> แล้วน่าจะทำทั้งคืนนะฮะทุกท่าน โอ้โห
ปวดทานเลยเด้อ
เงือดไหลนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
เออมันใหญ่กว่า
อันนี้ก็รอให้มัน อ่า เดือดน้ำเดือดกันเนาะเราจะไม่ไม่โคเลเนาะไม่คน ป่านะฮะ เอฟ ซี
น้องคนมันเลิกอ่ะ
นี่นะแต่อันนี้เราโคเลนะฮะ หนูนะครับพี่น้อง โอ้ยมันไม่ได้แม่ ออมก่อน นะครับ โอ้ย สุดยอดเนาะ กับข้าวของเราในเย็นนี้นะครับผม
มันข้างนอกเอาไว้เพื่อ
อ่าใส่อันนั้นพันปียัง
ใส่ไปเลย
อ๋อ ใบมะ โอ้นี่ไงมะใบมะกรูดพันปีนะ เอฟ ซี นี่ ก็สูตรเด็ดเนาะ ที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปแล้วเนาะทุกท่าน ต้องหา ต้นมะกรูดที่มัน มันเกิดขึ้นมากับต้นกล้วยนะฮะแล้วก็มันมีปีเนาะเนาะ นะฮะ เราต้องไปเด็ดเนาะใบมะกรูดเนาะบริเวณปีกล้วยนะฮะ เอฟ ซี นะเขาเรียกว่ามันใบมะกรูดพันปีนะฮะ มัน มันคนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่า นี่นะครับผม อืม หอม นะครับ นั่นไงหอมนะฮะ เอฟ ซี ผักอีตูด้วยเนาะ แต่ผักอีตูนะช่วงนี้นะฮะมันเกิดไม่ทันนะครับพี่น้อง <laughs> เกิดไม่ทันนะเพราะ
เขาก็ไม่เอามาขายแล้ว
เพราะว่ามันปลูกช่วงหน้าเขียดเนาะ หน้าเขียดหน้าหนูนี่
เขาคั่วหนู
พวกหนูนี่มันมันเกิดไม่ทันนะฮะ
คั่วหนูนี่ทุกวัน
โอ้ย คั่วทั้งคืนไหม
ฮะ
น่าจะคั่วทั้งคืน
อืม
พ่อไปหายิ่งพ่อไปหาทั้งคืนนะกว่าจะได้นะ อันนี้
เออเขาก็กินครั้งเดียวเลยนี่
มากินครั้งเดียวไม่ใช่มันต้องกินทั้งคืนนะ
ตอนกลางคืนเจ้าจะลุกมากินอยู่อะค่ะ
<laughs> อืม
โอ้หัวปลานิลก็ไม่ได้ผ่าเลย เจ็บไหมทำสองหม้อพร้อมกัน
อืม นี่ฮะ ทำสองหม้อเลยเนาะ โอ้หม้อก็ขาวเนาะขัดบ่อยนะฮะ เอฟ ซี ก็เลยขาวนะฮะ นี่เป็นหม้อสำหรับใช้เตาแก๊สเนาะ หม้อสำหรับใช้เตาฟืนก็อยู่อยู่ด้านนู้นนะฮะ แม่ใส่อะไรลงไปบ้างนี่ใส่น้ำล้างครกไหม
เออนี่แหละมันเป็นน้ำอยู่นี่
อืมใส่น้ำล้างครกด้วยนะฮะ อันนั้นอ่อมเลยเด้อ
หอมทำไม
เออเออไม่ต้องอ่อมมันมันตัวน้อย
สุกแล้วก็กินโลด เฮ้ย
ลืมว่ามันไม่ตัวใหญ่
ป๊าดตับหนูวะนี่นะ
ใช่ ตับนุ่มใหญ่นะ
<laughs>
อืม
โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้แบ่งให้ลุงวิทย์เลยว่าตับนะจะเอาคนเดียวบ่
แบ่งได้ทุกพูด
บ่
อ่า
โอ้ยลุงเจาะ
ได้ทุกคน
งอ
ตีนก็สี่คนก็สี่ตีน
ตีนนะ
<laughs> เออโอ้ยพูดคำหยาบอะเท้านะฮะ เมื่อกลางวันนี้แม่ไปไหน
พ่อก็ยืดผมให้มาต่อย
ยืดผมให้มาต่อยอ๋อ ทำไมเห็นคลิปสองสามคลิปเอง
น้อยมันไม่มีคลิปถ่ายนะ
อ๋อบิวไม่เป็น โอ้
ฝนตกมาแล้ว
นะฮะโอ้บิวไม่เป็นนะฮะทุกท่าน
อืมก็นอนเล่นกับยายออเรนจ์
โอ้ นอนเล่นกับยายเอาเลนด้วย
นี่ปุ้ยเอามาต้มแต่เช้าเขาเลยปุ้ยไก่น่ะ
ต้มไม่เผื่อ
ไปเก็ตตะแหะบ่โทรศัพท์หรือวะ
โอ้ยไปแก้แต่แห่อี
อืมอาหารเรานะแหละเราก็เห็นเร็ว โทรก่อน ที่เราว่าโทรศัพท์ คล่นเลยเด้อ
ไม่มันขลุ่นไม่เป็นดิ
โอ้ย
นี่เนาะให้ผมขลนด้วยนะ เอฟ ซี ทำไมไม่ให้ให้ผมทำเลย
ฟังลูกโตอีกตอนนั้น
มีตัวผู้พร้อมเนาะ
ไปเก็ตให้สิเลย
จากว่าคุยแล้ว
นี่เดี๋ยว
ฮัลโหล
บนไว้บ่
จ้าเจี๊ยบอันพวกใกล้เขาค่อยแน่
โอ้บนบ่ ให้สร้างมันใหญ่มันไม่ได้ขายได้
มือ มืออื่นเสาแต่เสา จ้า คุยเอาจากโลอะโล
ลูกสอง
โลสองโลสามนี่นะ อ่าก็
อืมบ่าวปุ้ยจะไปแก้บนนะฮะทุกท่าน
ถ้าได้ตัวแม่ความบอก อืมจ้าจ้าเอาตัวผู้ก็ได้ เอาเอาตัวผู้ก็ได้เลยที่เอาไปแก้ตาแหกไหม
โอ้
จ้า มื้ออื่นเช้าก็จะมาบอกแต่เช้า
มันพูดใจ
จ้าโค้ค่อยๆเด้อ จ้าโอเคจ้า สั่งไก่ เดลิเวอรี่
เอา พ่อคนให้แล้ว
ใส่ไปสะอมก่อนปะ สุกหรือยัง
อืม ยัง เจ้าจะทำไฟแรง อืม
ไม่สุกคือเปื่อย
มันยังไม่สุกมันยังไม่สุก เสื้อค่อยนี่
น้ำจนแห้ง
เสื้อค่อยนี่ เอาลงมันยังไม่ถึงแปดนาทีจะสุกแล้วนี่
โอ้โหนั่นหม้อเกือบคว่ำ อันนี้ละโมน้อยนะ
อืม ทำไมใช้มาน้อย
จักโมก็เดือพอไหน
อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ